ยอดฝีมือคือ อาลีแต่มีสิทธิ์ทรพี Milkmagic ถูกต้องครับ ทุกวันนี้กูชวนอาจารย์กูไปอาบอบนวดครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับมาเรามา คุยกันเรื่อง วงการมายากลกันดีกว่าเพราะว่ามีหลายคนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าเออพี่มิ้วเป็นนักมายากลเนี่ยอยากรู้ว่าวงการมายากลนี่แตกต่างจากวงการอื่นยังไงบ้าง
นักมายากลนี่ถือว่าเป็นศิลปินนักแสดงไหมพี่
เป็นดิเพราะว่าเป็นนักแสดงมายากลเนี่ย มันต้องใช้ทั้ง ศาสตร์การแสดงด้วยนะครับ
อืม
อ่าแต่ปัจจุบันเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าอันนี้ผมความคิดส่วนตัวผมนะคือบางคนใช้เคยเคยไปถามเด็กรุ่นใหม่ๆถามว่าน้องครับ ตอนที่น้องกำลังทำการ เล่นอยู่เนี่ย เนี่ยกำลังโชว์อยู่เนี่ย น้องเรียกตัวเองว่าเล่นมายากลหรือแสดงมายากล พี่หญิงรู้ไหมเด็กตอบว่าอะไร
ต่ออะไรพี่
เล่นมายากล
อ๋อ
อืมแต่ที่จริงอ่ะถ้าให้ถูกนะมันควรจะใช้คำว่าแสดงมายากลเพราะการมายากลมันคือการแสดงด้วย อ่าคุณต้องแสดงคุณต้องสวมบทบาทว่าคุณคือผู้วิเศษหรือบางคนคุณต้องสวมบทบาทเป็น เป็นเป็นคนที่เอ้ยไปไปดูอย่างนี้มาอันนี้ได้มาจากเพื่อนผมเลยโซนิกแบบว่า เมื่อก่อนผมเป็นผู้วิเศษอย่างเดียวอะแต่อันนี้บางทีมันจะมีกลแบบว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะไปเห็นแบบนี้มา เนี่ยเขาเขาเชื่อไหมเขาเลือกไพ่ใบหนึ่งอะแล้วเขาใส่เข้ามาแล้วเขาสับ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 เว้ย มันเหมือนเล่าเรื่องอะสับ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 แล้วแม่งหายไปเลยอะเนี่ยแล้วมันก็หายจริงๆนั่นแหละมันเหมือนสวมบทบาทอีกอีกบทบาทหนึ่งเข้าไป
เออ อืม อืม
นันเน็กนะ
เออเขามีโชว์เขามีโชว์
โหไอสัตว์สภาพน้าน็อกเลยนะมึงเนี่ย
โอ้โห
บอกบอกแล้วอย่าให้นันเน็กขึ้นดึก
เออ เน็ก
ถึงคิวกูเลยใช่ไหม
เอ้ย
เน็กเอาเบียร์มาฝากก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยเบียร์
เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เบียร์จืดไปเลยสัส อีหนูมานี่ลูก
อ่าแจกรางวัลหน่อย
ชื่ออะไรนะ
น้องยุ้ย
อ่า เล่นกับไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ดีมีผัวยังครับ
ยัง
งั้นมายืนนี่อ่าโอเค
เออ
มาคนเดียวด้วย
ยังไม่มีโสด
โอ้โหโอ้โหมือมือมือ ที่จริงอ่ะเราต้องเล่นเกมกับเขา
ทำไม
อ่ะ
ยังไง
ถ้าหนูทายถูกว่าลูกบอลลูกเนี้ยอยู่มือไหน
เออ
พี่ให้ทีละร้อย
เฮ้ย
เออ
โอเคป่ะสัญญา มา
เออหมับก็ให้
หนูดูลูกบอล
เออ
เดี๋ยวพี่
อ่า
อือหือไอ้เหี้ย
อะไรอีกอะ
เสื้อมึงเว้าลึกชิบหายเลย
<laughs>
ไม่รู้จะเล็งไหนเลย
อ่ะยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้
กูบอกมึงแล้ว
ทายทายเฉยๆว่าอยู่มือไหน
เออ
มาพร้อม หนึ่งสองสาม
มับ
อ่ะ อันนี้ซ้อม
อ๋อ
มึงเล่นเป็นแล้วใช่ไหม
เออ
มึงเล่นเป็นแล้วนะ
ไอไปซ้อมเฉยเลย
เออใช่อ่ะไอ้เฮียต้องซ้อมก่อนดิ
เออ
อ่ะคราวนี้เอาจริง หนึ่ง
สองสามปั๊บ
ถูกไหม
ถูกไหม
ปล่อยปล่อยก่อน อ่า
ซ้อมเหรอ
ถูกถูกต้องอ่า
อ่าอันนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ไอ้เฮง เมื่อกี้กูจอดรถตรงโน้
โดนละหนึ่งร้อย
นยืมลอย
เล็ก
ไอ้พวกนี้แจกรางวัลแต่ลำบากเพื่อนว่ะ
เอ้ยแล้วไม่ใช่ลำบากนะลำบากกูด้วยเนี่ยตอนนี้เอ้ยกระเป๋าอยู่ข้างล่าง
ไอ้เฮียทีมึงให้ผู้หญิงคนอื่นมึงยังทำเยอะกันนี้เลย
พี่ตั้มมีก่อนว่าร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใครขอร้อยหนึ่งก่อนดิกระเป๋าอยู่ข้างล่าง
ไอ้ดะมีร้อยเอามา
อ่าให้พี่เขาก่อน
ลำบากกูอีกแล้ว
อ่า
เป็นรางวัลเป็นรางวัล
ขอบคุณพี่เขาด้วย
โอ้ขอบคุณ
อ่า
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ดาด้วยลูกเออ
พี่ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่โอกาสมึงโอกาสกู
เออ
อ่ายืนทางนี้
เออ
ทายถูก
สองอะไรวะน่ะอัพปั๊บมือไหน
อ่า
เออ
มือไหน ถูกถูกเปล่า
ถูกไหม
ถูกไหม
โอ้ยเหี้ยตาไวด้วย ไอ้ทอม
ไอ้
ทอมอยู่นู้น
เอาไอ้ทอม
เอาเฮียทอมไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ทอมไปเยี่ยว
ไอ้ไอ้เฮงมึงมีไหมร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเยี่ยวก็อ้วกแล้วกูว่า
มันอยู่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าอะ
เออเอา
ไอไอเพชรอยู่ในไอไอเพชรอยู่ในกระเป๋า
อ่า
เอาตังค์มาร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่งมีไหมร้อยหนึ่ง
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อ่าลำบากกูแล้ว
เก๋มา
เออ
เออร้อยหนึ่งโอ
เออ
เออไม่พกตังค์กันเลยเว้ยคณะนี้เว้ย
เค ถ้า
ได้ได้
ทายถูกอีกทีหนึ่ง
เออ
มันจะมารอรับตังค์ที่นี่อย่างเดียว
หนึ่งพันบาท
เฮ้ย
เออ
ไม่ไม่พกตังค์กันเลยเหรอวะ
ยืนตรงนี้
กูกูไม่อยู่แล้วนะเฮียพันหนึ่งอะ
พร้อมนะ ข้างล่างห้ามบอกนะครับบอกต่อยปากแตกกันนะครับ
เฮ้ย แหมพันหนึ่งมึงไม่ต้อง aggressive ขนาดนั้น
เขาไม่บอกเขา
เฮ้ยเฮีย
นักเลงซะด้วย
ลุ้นให้
ไม่เป็นไรเรื่องผู้หญิงกูหมดตัวมาเยอะแล้ว
อ่า
กูเชื่อ
ไอ้เฮีย พอเดี๋ยวพี่ก่อนเล่นบอกหน่อย
หนึ่งพันบาทนะ
เมียพี่ตายแล้วนะลูก
อ่า
แต่ไอ้เฮียกลับบ้านแม่งฝืนอีสัตว์
เพิ่ง กูเห็นเพิ่งไปเป่าเค้กเมื่อวาน
พร้อมนะคะ
เอาละมีมนต์ด้วย
หนึ่งพันบาทจะเป็นของน้องยุ้ยหรือไม่
ท่องคาถา
เอาละเอาละ เตรียมตัว
พี่เสียเปรียบพอสามมันหนูชี้เลยอันนี้ซ้อมนะ
อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม
ปั๊บ
ช้าช้า
อ่าอย่าช้าอย่าช้าปั๊บปั๊บปั๊บฮะ อ่า
ชัวร์ไหมชัวร์ไหมให้คิดอีกทีหนึ่ง
เอ้ย
ผิดไม่มีอ่าไอสัตว์แพ้
ไม่มีเลยเหรอ อ้าว
อ่าคือ
ไอเวรเลย
คือ เอ้ยมันจะ
เดี๋ยวเฮ้ย
ไอ
พี่ก็อธิบายไม่เก่งว่ะก็คือประมาณว่า
อ่า
คนที่มันเป็น basic ก็ก็ถ้าไม่เป็นเลยเมื่อก่อนถือว่านานในการพามเหรียญซ่อนเหรียญ
อือหือ อืม อืม
ซ่อนไพ่ทุกวันนี้ยังต้องกลับไปเรียนเลยเพราะไอ้ที่เราเล่นมาบางทีก็รู้สึกว่ามันไม่ถูก
อ๋อ อืม
อืมจริงๆเพราะว่าตอนนี้ไปเรียนกับอาจารย์ชาลีมันชื่ออ่ามันเขาเรียกว่าโครงการความรู้สุนทาน อืม
โครงการความรู้สุนทรเหรอ
ไปเรียนได้นะฟรี
อืม
ฟรีเลยไปจ่ายแค่ค่าห้องค่าห้องมาเป็นร้านกาแฟไง
อ่าฮะ
ก็คือต้องไปหุ้นกันแล้วก็เพื่อที่ไปไปเรียนแล้วที่สำคัญตั้งแต่ basic และอาจารย์เขาสอนละเอียดสอนตั้งแต่ basic สอนแบบ ไม่ใช่แบบไม่ได้แบบมาบอกความลับนะ
อ่าฮะ
คือก่อนที่จะถึงความลับอ่ะมันต้องรู้เลยว่า ไพ่จับไพ่
อ่า
จับไพ่ยังไงจับไพ่ท่าไหนอันเนี้ยก็มีท่า
อ่าฮะ
อ่าเปิดไพ่ออกมา มันเกี่ยวกับจินตนาการโอเค
โอ้
นี่อันนี้เป็นไพ่แต่ว่าผมวาดเองเห็นป่ะ
เป็นไพ่
อ๋อ
อย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นการ์ตูนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทอมครับชี้ให้ผมใบหนึ่งครับ
เอาใบ
ใบไหนก็ได้ครับ
นี้อ่ะใบนี้ใบนี้ใบนี้
ใบนี้ใบนี้โอเค ใบนี้นะ นี่ใบนี้เบอร์อะไรรู้ไหมครับ
เลขสองแต่แต่รูปอันนี้หนูไม่ค่อยรู้จักหรอกค่ะ
สองดอกจิกอ่าอย่างนี้
อ๋อดอกจิกเหรอคะเขาเรียกว่าดอกจิกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าจั่วแปดมาเต็มนะครับโอเคสองดอกจิกนะ
ไม่เคยเล่นเลย อ่าค่ะค่ะโอเค
เคยเห็นสองดอกจิกจริงๆไหม
ไม่เคยเลยจะจำไว้ค่ะ
ไม่เคยอย่างนั้นวางไว้อย่างนี้ก่อน
นี่
ที่บอกว่าใช้จินตนาการก็คือ
เล่นให้ดีนะ
ครับ
เจ๊ร้านแคบหมูรอจับผิดอยู่นะ
<laughs> ใช้จินตนาการคือทอมแบมือหน่อยครับ
แบมือค่ะ
แล้ววางไว้อย่างนี้โอเค ทอมจินตนาการถึงสองดอกจิกจริงๆเคยเห็นใช่ไหมสองดอกจิกจริงๆ
เคยเห็น
ดูนะครับหนึ่งสองสาม มันจะกลายเป็นสองดอกจิกจริงๆครับ
เฮ้ย
นะครับ แต่ว่าใบอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่ามันยังเป็นตัวการ์ตูนอยู่เห็นป่ะ
ใช
อ่า
่
ยังเป็นดอกที่เราวาดอยู่
ใช่
แล้วถ้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อะไรนะคะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าทำไมทำไมรู้ไหม
กลับเป็นเหมือนเดิม
เพราะว่า
ทำไมคะ
ถ้าเราเอาเอาทำอย่างนี้ดูนะเขย่าอึ๊บอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะแล้วพลิกทีหนึ่งข้างหลังมันเริ่มเปลี่ยนไปเห็นป่ะ มันจะกลายเป็นไพ่ธรรมดาทั้งสำรับเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าทำให้เหมือนเดิม
หืม
ง่ายๆ
ยังไงอะ
เราแค่เอาไพ่มาทำอย่างนี้เขย่า มันจะกลับเป็นสองเหมือนเดิมเห็นป่ะ แล้วก็ เปิดให้ดูได้ เป็นไพ่การ์ตูนเหมือนเดิมทุกใบครับ
เฮ้ย
นี่ครับ <laughs> งงงงอ่า
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ทำไมครับ
บอกคำเดียวนะ
อ่า
อย่าชวน นะ ไม่กล้าเลยอะ
เออรู้เลยไอ้นี่ทำไพ่แน่ๆ
ใช่
ไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่ได้เตรียม
อ่ะปรบมือดังๆกับซุปเปอร์มิลค์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคุณมิ้วเล่นมายากลมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โห ตั้งแต่ ตั้งแต่ป หก ชอบตั้งแต่ป หกมหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ชอบแล้วก็ฝึกอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเลย
อืม
บ้านพี่อ่ะ พี่แม็กเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีพี่อ่ะชอบมายากลแล้วก็ไปเจอที่วันหยุดสุดสนุกเขาจ้างโบโซมาเล่นก็คือคนคนนั้นคือพี่อาลีพี่เดมอนแล้วก็พี่บอย ที่แม่งว้าวอ่ะเป็นตัวตลกที่แม่งเอาลูกโป่งมาเป่าบิดเล่นมายากลดึงกระป๋องดึงกระเป๋าคราวนี้กูเกิดการเลียนแบบเลยกลับบ้านมากูเอาสีมาทาทำทุกอย่างแล้วก็ไปครูพักรักจำไปขอขอขอจนพี่อารีรับเป็นศิษย์นะแล้วก็เรียนอย่างนั้นอะเรื่อยมาเจอใครเจอคนนู้นคนนี้ก็ไปขอให้เขาสอนอะไรประมาณนั้นน่ะก็ ตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยอะค่ะ อืม
พี่มิ้วบอกว่าตอนเด็กๆต้องนั่งรถเมล์ ไปเรียน
ไปหาพี่อารีไง อ่าแล้วนั่งรถเมล์ไม่เป็นแม่งบ้านเราอยู่ลาดปลาเค้าใช่ปะแล้วไปเรียนโรงแรมห้าสิบสามอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออกูเพิ่งรู้ตอนกูเรียนมหาลัยว่าไอ้เชี่ยแม่งไปทางเลียบด่วนได้ ไอ้สัตว์กูต้องอ้อมไปเดอะมอลล์บางกะปิไอ้เหี้ย คือนั่งรถเมล์อ่ะ มันไม่มีรถเมล์ไปเลียบด่วนถูกป่ะ
เออ
เหี้ยกูต้องไปเดอะมอลล์บางกะปิ
เออ
หรือรถตู้ต้องไปไปตลาดกิโลสองตรงรามอินทราแล้วขึ้นอ้อมข้างหลังอ่ะอ้อมหลังยาวเลยนะแล้วก็ไปเข้าบางกะปิลงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็นั่งรถตู้มาลงรามห้าสิบสามข้ามสะพานนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปถ้าตังค์ไม่มีกูก็ต้องเดินเข้าไปหาพี่อาลี
อ
อืมื
ม
นั่นแหละ
ใช้เวลากี่ปีคะพี่ในการไปเรียนรู้กับพี่อาลีค่ะ
ตลอดทุกวันนี้ยังใช้ก็ยังก็มีอะไรก็โทรหาแบบกลบางกลไปเอ้ยพี่ผมลืมอันนี้มัน
ก็ยังไปอยู่ อืม
มันลืมอะไรอย่างเงี้ยพี่อย่างตอนออก Magic Wall ก็ไปปรึกษาแกที่เล่นมายากลฟองน้ำอ่ะก็แบบ
อืม
ผมกำไว้อย่างนี้นะครับ เอาเอาวางไว้อย่างนี้สามลูก เอาออกหนึ่งลูกใส่กระเป๋า
อ่าฮะ
เหลือกี่ลูกครับ
สอง
สองค่ะ
สองลูก มองทันเหรอครับ เอาใหม่นะครับช้าๆผมให้โอกาสอีกทีหนึ่งผมใส่อย่างนี้นะ
ทันสิ
หนึ่ง สองลูกใส่เอาออกลูกหนึ่งใส่ไว้ในกระเป๋า เหลือกี่ลูกครับ
สอง
สองลูก
สองลูกแบบไม่มั่นใจนะ
ขยับ ไม่ใช่ครับผมลืมบอกไปว่าพี่ไม่เห็นลูกลูกนี้
เฮ้ย
กระหล่ำ เอากระหล่ำมาครับพี่เอากระหล่ำกระหล่ำมาครับ เนี่ยครับ ร้านเราไม่มีนะครับกระหล่ำผัดน้ำปลาผมเสกมาทำไมครับเนี่ย ยอดฝีมือคือ อาลีแต่มีสิทธิ์ทรพี Milkmagic ถูกต้องครับ ทุกวันนี้กูชวนอาจารย์กูไปอาบอบนวดครับ
คนอะไรที่พ่อเครียด อ๋อเขาบอกว่าพ่อคุณนะครับที่เครียดคิดว่าลูกติดยา
อ๋ อ คืออันนี้นะมันเป็นเหรียญเนี่ยเคยเห็นไหมที่เอาฟอยล์อ่ะมาทำแล้วก็ขูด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 มันจะเป็นแบบนูนขึ้นมาเป็นเหรียญอ่ะเออแล้วครั้งนี้มันทำยาก
อ่า
แม่งเสียกูก็โยนทิ้งไว้ในห้องเสียเพราะว่า พรุ่งนี้เช้ากูต้องไปถ่ายรายการแล้วกูก็ทำทำทำกูก็อ่ะ ได้มาแล้วได้มาแล้วนะได้มาอย่างนี้แล้วนะเป็นเหรียญเป็นเหรียญแล้วนะไอ้ขยะที่ในห้องอ่ะเป็นฟอยล์เออแล้วคราวเนี้ยพี่สอนขึ้นไปเก็บห้องก่อน
อ่า
พี่สอนเห็นฟอยล์ก็บ่นไปบ่นให้พ่อฟังอุ้ยมิ้วเนี่ยมันมีขยะเต็มห้องเลยพ่อกูขึ้นมาดูห้องเห็นเป็นฟอยล์อืมพ่อกูโทรหาเลยกูถ่ายรายการอยู่เลยนะ
อ่า เออ เออ
มิ้วลูกมีอะไรก็บอกพ่อนะ <laughs> กูว่าเฮียอะไรวะแล้วเขาไอ้ทางนี้ก็เรียกเข้าฉากมิ้วเข้าฉากครับพี่แป๊บนึงมีอะไรก็บอกพ่อนะเครียดอะไรก็บอกพ่อนะพ่อดูเครียดเครียดดูโทรมๆอ่ะปัญหามันไม่ไม่ได้มีทางออกเดียวมีหลายทางออกกูว่าเฮียพ่อกูดราม่าอะไรวะสักพักหนึ่งก็บอกพ่อเอาตรงพ่อผมพ่อเป็นไรอ่ะพ่อพูดมาเลย อย่าไปใช้นะลูกยาเสพติดอ่ะ <laughs> นะกูไม่อยู่นะ คืออะไรวะ คือพ่อเห็นฟอยล์ในห้องอ่ะ นิ้วดูดม้าลูก
Milkmagic
เหรียญจีนมีสามเหรียญ
ครับ
มีรูด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเช็คก่อนไหมครับพี่
ได้ได้เหรียญจริงๆนะ
เช็คเลยครับ เหรียญจริงๆ
เช็คเช็คก่อนเช็ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มีคุก
อ่า
ของจริงของจริงของจริง
คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญวางไว้ในมืออย่างนี้หนึ่งสองสามที่ถอดเสื้อเดี๋ยวหาว่าเอาเหรียญซ่อน
ครับ อ่าฮะ
ดูกำไว้สามเหรียญอย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วก็กำมือเปล่าๆไว้แล้วเขย่าฮึบมันจะหายไปเหรียญหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วจะมาอยู่นี่เหรียญหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยย้ายได้ไงอ่ะ
อ่ะอีกทีอีกทีหนึ่ง สอง อ่ะสามเลยสามเหรียญเลยนะ
อ่าสามเลย อ่า
คุณทอมครับ
ครับ
คราวนี้ตาคุณครับแบมือให้ผมนิดนึงครับ
เชิญนะ
ผมจะถือไว้เหรียญหนึ่งคุณกำสองเหรียญนี้ไว้แน่นๆครับ ผมจะเอาเหรียญนี้ ทำงี้ กำเอาไว้แล้วเป่าแล้วหยิบเป็นปากกาวิเศษ นี่ เขย่าอย่างนี้แล้วแทงเข้าไป
ปึ๊บ
เสกแล้วมันจะหายไป
เฮ้ย
เชื่อไหมผมทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะไปอยู่กับคุณ
ไม่เชื่อ
ลองแบมือดู
สามเหรียญเฮ้ย
อะไรนะพี่ไม่ชัดไม่ชัดเขาบอกไม่ชัดเอาใหม่ดูเหรียญกำเอาไว้แล้วเป่าเพียงไม่ชัดใช่ไหมมันจะอ่าชัดไง
โอ้โห
เออชัดนะ หลายคนบอกว่าเล่นเหรียญเหรียญเหรียญไทยไม่ได้
เหรียญไทยก็เล่นได้
อันนี้คือเหรียญไทยเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเดี๋ยวหาว่าเปลี่ยน รบกวนเซ็นชื่อที่เหรียญได้เลยครับ
ชื่อครับ
เซ็นเลยครับ โอเค
ครับ
และคราวนี้รบกวนหยิบเหรียญขึ้นมาโชว์กล้องได้เลยครับ
โชว์ครับที่เขียนชื่อเอาไว้นะครับ
อ่า
โอเคนะครับ
ครับผม
อ่าผมขอดูนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้เขียนตัวอะไรไว้ครับ
ติ๊กครับผม
T
T
I K
I K ติ๊กคุณทอมครับคุณช่วยเป่าทีนึงครับเป่าเพียง ผมจะเอาเหรียญอันนี้
ครับ
พี่เป็นคนเซ็นนะครับพี่ติ๊กแบมือครับ
ครับ ครับ
กำเอาไว้แน่นๆครับ คว่ำมือลง
ปึ๊บ
เดี๋ยวผมจะสะกดจิตพี่ ผมจะบีบตรงนี้นะ
อ่า
รู้สึกอะไรไหมครับ มันจะเก่งตรงนี้เวลาผมบีบตรงนี้พี่จะเก่งมือถูกไหม
อ่า
โทษนะครับ
เออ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 
แล้วคราวนี้รบกวนบีบแรงๆครับ ผมไม่สามารถเปลี่ยนเหรียญได้เพราะพี่เซ็นเอาไว้ถูกไหม
ครับ
พี่ก็ค่อยทำอย่างนี้ครับ แล้วแบมือให้กล้องดูครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้กล้องดูฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยงอเลยอะ
เหรียญงอ
มันงออ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยดูดิ
ปรบมือดังๆกับซุปเปอร์ Milkmagic ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบมายากลที่มีลูกอมออกมาจากตาอยากทราบว่า กลนี้เจ็บตาหรือแสบตาไหมคะ
เจ็บไหม ไอ้กลเนี้ยต้องยกยกความดีให้เพื่อน เพื่อนคือโซนิกเนี่ยรณชัยเนี่ย คือเขาเป็นคนนำเข้าอุปกรณ์เก้าเก้าเก้า Magic ใช่ป่ะ แล้วเขาก็สั่งมาชุดหนึ่ง แล้วก็ให้กูเล่นอยู่คนเดียว อืมเพราะว่าตากูบอด เออมันก็เลยหวังดีไงมันเห็นความ
อ่า
ความความพิการของเพื่อน เป็นต้องเอามาใช้ให้ได้ นะครับตัดสินใจอยู่ครึ่งเดือนในการเล่นลูกอมออกจากตาแล้วถามว่าเจ็บไหมดูพี่นะ เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรเหรอ
ลูกอม
อ๋อ
ครับ
ติดตามด้วยนะครับ Milkmagic นะครับผม
ตัด
นี่
ถึงดาดาดาตัดดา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 ตัด
ดาดำ ดาดาดาดำอีกหนึ่งตัวนะฮะก่อนที่เราจะไปดูสเลอ
ชุดนี้เด็กๆห้ามทำตามอันนี้เรียกว่าลูกอม
ทำไม ครับ
เวลากินเข้าไปอย่าเคี้ยวนะครับ
ครับ
ทำแบบนี้
ตัด
กินทางปาก
ตัดดาดาดาตัด
ดูเลยฮะจับตาดู
อ่าฮะ
ลูกอมกลืนเข้าไปนะครับ กลืนเข้าไปแล้วไม่มีอยู่
โอ้ย เออ
ไม่เหลือเลย
ในปาก โอ๊ยดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันลูกอมที่กินขึ้นมา อยู่ที่ไหนอะ
ดูฮะดู ดู
อยู่ โอ้
โอ้ย
ย
ลูกอมบอกตา
ครับผมเล่นได้ทีเดียวนะไอ้เหี้ยแสบ
ขออีกข้างได้ไหม
อะไรนะ
ขออีกข้างได้ไหม
โทษนะเฮงเหยียบหน่อย
เออ
ให้พองเล่น
เออ
จากประสบการณ์ที่ลองคิดธีมเวลาไปรับงานรับอะไรมาบางทีการรับงานของพี่อ่ะมันมีธีมมาแล้ว มันมีธีมบังคับมาแล้วพี่งานเนี้ยของานเปิดตัวอย่างเพชรเอ็กโปที่ไปเล่นขอแบบวันเดอร์แลนด์ อ่าหนึ่งชุดต้องได้ก่อนคือชุดได้ กลเนื้อกลที่เล่นวันเดอร์แลนด์ เซอร์คัสมันเกี่ยวกับอะไรสัตว์กับหมากับงูกับนกเราก็ต้องไปหากลไอ้พวกเนี้ยเข้ามา หนึ่ง character สำคัญ สมมติมึงเล่นตลกมึงออกไปหน้าเศร้าก็ไม่ได้ คือไม่ควรก๊อปปี้คนอื่น
อืม
ดูคนอื่นแล้วเอามาทำไม่ได้ไม่ดีไม่ดีเลย อืมเพราะมันก็ไม่ใช่จะไม่ใช่ตัวเอง
อืม อืม
อืม สมมุติไปเห็นฟุกมือปีศาจไอ้เหี้ยอยากหล่อเหมือนมันอยากเท่เหมือนมันอย่างเงี้ยเฮ้ยเหี้ยกูไปเล่น
อืม
ก็มึงก็ไม่ใช่ มึงไม่ใช่ฟุกไง
อืม
อ่า สมมุติดูพี่พี่เล่นตลก พี่เล่นขำที่หมายเลย เออ อยากเป็นเหมือนมาเขาอะได้ แต่ไม่ใช่ไปก๊อปปี้เขามาเล่น
อืม
ไปเอาความคิดเขามาเล่น
อืม
มึงไม่มีทางเล่นได้เหมือนเขา
อืม
แล้วก็ไม่มีทางเล่นได้ดีกับเขา
อืม
เพราะมึงยังตามเงาเขาอยู่เลย
อืม
เออ ซึ่งอันเนี้ยอยากจะบอกทุกคนเลยว่าไม่ควร
อืม
ทำตามอยากทำอะไรทำได้เลย ขอให้เป็นไอเดียและความคิดของตัวเอง
อืม ที่เราพูดกันถึงเรื่องมายากลใช่ไหมเห็นพี่มิ้วบอกว่ามายากลไทยเนี่ยก็ก้าวไปสู่เวทีในระดับสากลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับผม งานของสมาคมวิทยากลแห่งประเทศไทย ประเทศไทย
ประเทศไทย
ครับผม
Asian Music Association หรือ เอ เอ็ม เอ ถูกไหมคะพี่
อ่าอย่างนี้เอาเดี๋ยวเพื่อเพื่อความรู้ที่ถูกต้อง ผมไม่อยากพูดอะไรผิดๆไป เฮงเป็นคนกัมพูชา ฝีมือเริ่มพัฒนาขึ้นใช้ได้เก่งขึ้นทุกวันทุกวัน